สวัสดีครับ ผมกษพลวรรัตน์โภคิน มัคคุเทศก์เยาวชนพลังดี วันนี้ผมอยู่ที่ Wat Pho หรือวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม เป็นวัดอารามหลวง ชั้นเอกครับ เป็นวัดประจำในหลวงรัชกาลที่หนึ่งครับ เราไปชมพระอุโบสถด้านในกันเลยครับ ตรงนี้นะครับก็คือระเบียงคดนะครับ สิ่งที่สำคัญในวัดนี้นะครับ ก็คือในวัดนี้นะครับ มีระเบียงคดอยู่สองชั้นครับ นี่นะครับก็คือประตูมหาเฮงนะครับ เป็น หินที่แกะสลักในสมัยรัชกาลที่สามนะครับ จะเห็นว่าเป็นแบบจีนด้วยครับ และประตูนี้นะครับ เป็นใช้ในพิธีเบิกโขนทวารเพื่อให้ทหารหรือนักรบนะครับ เดินผ่านเพื่อเป็นสิริมงคลให้ได้รับชัยชนะกลับมาครับ และด้านในนะครับ พระพุทธโลกนาถครับ สวยงามมากๆเลยนะครับ เป็นที่ทราบกันอยู่แล้วนะครับ ว่าวัดนี้เป็นวัดหลวงนะครับ ก็คือเป็นวัดที่ในหลวงสร้างนั่นเองนะครับ โดยสิ่งที่แตกต่างจากวัดอื่นนะครับ ก็คือนี่ครับใบเสมานะครับ วัดอื่นเนี่ยครับจะเป็นใบเสมาแบบ ใบเดียวครับ แต่ที่นี่จะเป็นสองใบซ้อนกันครับ ด้านบนเป็นซุ้มปราสาทสร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่สามครับ ถ้าเพื่อนๆมาที่ Wat Pho นะครับ ก็ให้มาดูที่นี่เลยครับ นี่นะครับเรียกว่าพนักระเบียงครับ โดยจะมีการแกะสลักเรื่องของรามเกียรติ์เนี่ยรอบทั้งอุโบสถเลยครับ ตอนนี้นะครับผมก็อยู่ด้านในของพระอุโบสถใน Wat Pho แล้วครับ ด้านหลังของผมนะครับ คือพระประธานที่มีชื่อว่า พระพุทธเทวะ ประติมากรนะครับ โดยที่ในหลวงรัชกาลที่หนึ่งโปรดเกล้าแล้วก็อัญเชิญมาจากวัดศาลาสีหน้าครับ โดยที่ด้านในนะครับบรรจุ พระบรมอัฐิและพระราชสรีระรังคารของในหลวงรัชกาลที่หนึ่งด้วยครับ ที่รอบๆนะครับ มีจิตรกรรมฝาผนังที่สวยงามมากๆด้วยครับ วันหยุดนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆยังไม่มี plan ที่จะไปเที่ยวไหนนะครับ ผมก็แนะนำที่ Wat Pho วัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามได้เลยนะครับ เป็นสถานที่ที่มีประวัติศาสตร์ สามารถเรียนรู้ได้ แล้วก็สวยงามด้วยครับ โดยที่การเดินทางเนี่ยก็สะดวกมากๆด้วยครับ ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์ส่วนตัว เอ็ม อาร์ ที รถไฟฟ้าใต้ดิน หรือทางเรือก็ได้ครับ โดยที่ที่นี่เนี่ยเปิดตั้งแต่ แปดโมงเช้าถึง หกโมงครึ่งตอนเย็นเลยครับ อย่าลืมแต่งกายให้สุภาพเรียบร้อย ผมกัสพล วรรัตน์โภคิน มัคคุเทศก์เยาวชนพลังดี แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ